สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องปองไปสุขุสุคนแฟนพักแฟนเพลงของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากเมื่อนี้ทับการแสดงอยู่วังสะพุงนะ เมืองเลยแล้ว อัน ปรากฏการณ์ครั้งไม่เกิดขึ้นแล้ว พี่น้อง เออพี่น้องมาถ่าเบิ่งหน่อยนะฮะ อันนี้สิพาหมู่เจ้ามาเบิ่ง มื้อนี้ใจเกินร้อยปะทะอรดีแบนด์ อยู่บนเวที ดูนะคะ มีกล่องสองอัน มีกองสองอัน วันนี้ใจเกินร้อยปะทะอรดีแบนด์ อันนี้กองแอนอรดี อันนี้กองบอยศิริชัย ทุกอย่างเป็นสองชุดหมดนะคะ ใส่นักดนตรีคนละทีม เล่นคนละทีมแม่นบ่ครับ อาจารย์ครับว่าหลายอาจารย์นักดนตรีใจเกินร้อยรอเด้อเออ มื้อนี้พ่อกระแทแน่นอนอรดีแบนด์ปะทะบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยอยู่ที่ที่ว่าการวังสะพุง มาเด้อพี่น้องมื้อนี้ ซอดแจ้งนะคะ ซอดแจ้งนะคะ พี่น้องว่า ปูสาธาหลายแล้ว หมอลำใจเกินร้อยมื้อนี้ เจอกันแท้แน่นอน เอาเสียงของคือจะเป็นจังสี่บาทนี่พี่น้อง บ่ได้นอนบ่